ซื้อรถ Mazda บี ที ห้าสิบ แคปรุ่น C ก็จะได้กุญแจรีโมทแบบนี้นะครับสองดอก นี่เป็นกุญแจรีโมทนะครับ แบบถ่านแบบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เป็นชุดแหนบสามแผ่นซ้อนอยู่เหนือเพลาแล้วก็ซีลยางกันแหนบในแต่ละแผ่น มีมาให้จากโรงงาน ล้ออะไรเป็นล้อแม็กแท้จากโรงงานเนาะแล้วก็ท่อไอเสียตรงนี้อยู่ฝั่งด้านขวามือ
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมศรีสะเกษทีทีออโตโมบิล วันนี้นะครับ ผมจะพาไปชมนะครับ รถรุ่นขายดีและก็โปรโมชั่นขายดีนะครับ จะเป็นรุ่นไหนนั้นนะครับ คลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เอาเป็นว่าเราไปรับชมพร้อมกัน ไป รถส่งมอบคันนี้คือ Mazda บี ที ห้าสิบ FSC หนึ่งจุดเก้า ในรุ่น C HI-RACER นะครับ เกียร์ เอ็ม ที สีน้ำเงินกันบลูคันสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับ โปรโมชั่นขายดีนะครับ ท่านไหนนะครับไม่อยากใช้เงินดาวน์ก็คือขายราคาเก่านะครับ ผมทำดาวน์ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะ หรือท่านไหนนะครับ อยากจะผ่อนสบายนะครับ ผ่อนถูกๆ ผมก็แนะนำให้ดาวน์ในสกอร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามลำดับเลย ตามนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ แคปรุ่น C คันนี้นะครับ มีอะไรน่าสนใจเราไปดูกัน ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือกระจังหน้าโครเมียม เส้น Signature Wing นะครับทำให้รถมีความหรูหรามาก พร้อมโลโก้ที่เป็นโครเมียม แคปรุ่น C ตะแกรงจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ สปอร์ตมากนะครับ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับ เป็นแบบโคมแบบลูกแก้วเนาะ คุณสมบัติของโคม แอล อี ดี นะครับ ก็คือเขาจะไม่ร้อนเหมือนหลอดฮาโลเจนสมัยแต่ก่อนนะครับ แล้วก็สว่างมาก นะ ไฟเลี้ยวนะครับ สีเหลืองอำพันนะครับ สวยงามนะครับเพิ่งขัดสีเสร็จเนาะตัวนี้แวววาวเลยทีเดียวนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะครับ มีมาให้จากโรงงานนะครับ ไฟตัดหมอก ล้อนะครับ เป็นล้ออัลลอยนะครับล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมฝาครอบปิดเพลาไว้นะครับ ยาง Bridgestone เกรด เอช ที นะครับ มันก็จะมี เอ ที เอ็ม ที นะครับ แต่ว่า เอช ที นี้คือเกรดยางที่ดีที่สุดนะครับของ Bridgestone ขนาดยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือน้ำหนักนะครับที่เขาสามารถทนได้ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ กิโลกรัม รหัส S นะครับ ความเร็วที่เขาสามารถทนได้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตีเป็นไมล์ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ไมล์นั่นเองเนาะ สองห้าห้า นี้ก็คือหน้ายางในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้คือหน้ายาง หกห้า ก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้เปอร์เซ็นต์นั่นเอง ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบปีกนกอิสระสองชั้นนะครับ คอยสปริงและเหล็กกันโคลง แล้วก็โช้คอัพ เหล็กกันโคลงนะครับ จะทำให้รถมีเสถียรภาพในการทรงตัว ได้ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector นะครับ ตัวนี้เลี้ยวสวยเลยนะครับ ไม้ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบหน่วงเวลา เสาวิทยุด้านบนนะครับ สั้นๆนี่รับสัญญาณได้ดีเลยทีเดียวนะครับ คิ้วกันศาสตร์เป็นแบบสี่ชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นของประดับยนต์ สวยงามนะครับ กุญแจรีโมทนะครับรุ่น C บันไดข้างนะครับ ที่เห็นมานี้คือติดเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ สีเงินพื้นสีดำแต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นสีดำเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมเน้นแบบให้เหมือนทรงศูนย์อ่า คันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินกันบลูเป็นสีพิเศษใหม่จากทาง Mazda กับสีเทาคอนกรีตเกรย์นะครับ สีเทานี่ขายดีมากนะครับ จนหมดแล้วรุ่น C ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็ออกแบบมาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ มือจับจะเป็นสีดำด้าน ไม่ใช่โครเมียมเหมือนรุ่น S นะครับ ตัวนี้ พร้อมโลโก้ Mazda อ่า ฟอนต์ บี ที ห้าสิบ นะครับ กันชนท้ายนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเป็นแบบ built-in นะครับ ตัวนี้จุดนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถพื้นเป็นสีดำด้านนะครับ นี่พร้อมกรอบป้ายทะเบียนแท้จาก Mazda นะครับ สวยงาม นี่มาดูกันหน่อยด้านบน เป็นแบบไหน liner เป็น liner แท้จากศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสามห่วง สามห่วงก็คำว่า Mazda พร้อมโลโก้นั่นเองนะครับ นี่ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนเนาะอันนี้คือไฟเบรกมีให้ ไม่อยู่ในฝาท้ายนะครับรุ่นนี้ นี่ สวยงามนะครับ เรามาดูนะครับในระบบการสั่นสะเทือนกันหน่อย เป็นชุดแหนบสามแผ่นซ้อนอยู่เหนือเพลาแล้วก็ซีลยางกันแหนบในแต่ละแผ่น มีมาให้จากโรงงานนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงล่างของ Mazda ซึ่งจะเหมือนกันกับ Isuzu เลยล้ออะไรเป็นล้อแม็กแท้จากโรงงานเนาะแล้วก็ท่อไอเสียตรงนี้อยู่ฝั่งด้านขวามือ อันนี้เราดูรอบคันกันหน่อยเนาะสวยงามมากนะครับ ราคานี่น่ารักผ่อนสบายเลยนะครับ ได้ตัวสูง ใช้งานนี่ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับ เอาไปค้าขายบรรทุกของ ปีสองปีก็ได้ทุนคืนนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ นี่ เริ่มต้นนะครับ จากตรงแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นแบบนี้ กระจกปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าพับมืออยู่นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นบุหนัง ตัวนี้ก็เป็นไฟเบอร์ดำเนาะไฟเบอร์สีดำอันนี้เป็นโครเมียมนะครับ สอดรับกับคอนโซลหน้า เป็นแบบนี้เลย อ่า สวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ปรับไฟต่ำสูงนะครับ เปิดน้ำมันกระโปรงหน้าด้านล่าง นี่ เบาะตัวนี้นะครับจะสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับ จะไม่สามารถปรับต่ำสูงได้ในรุ่น C แต่ถ้าเป็นรุ่น S สามารถปรับได้ เบาะแคปนะครับ ใส่ให้เป็นของประดับยนต์ นี่ สวยงาม ไฟฟ้าหลังมีให้แบบความร้อนลำโพงแบบ surround sound มีมาให้นะครับ บนเพดานสีครีมนั่นเอง ตัวนี้ เพดานจะเป็นสีครีม ไฟห้องโดยสารนี้ใส่แว่นตานะครับ กระจกจะเป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่แบบตัดแสง นี่ เป็นแบบนี้ พวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถปรับได้สี่ทิศทาง รับสายได้วางสายได้นะครับ ปุ่มฟังก์ชันการใช้งาน stop เสียงได้นะครับ ปุ่มนี้ นี่ จอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ เป็นแบบนี้หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลจับทิป A ทิป B ได้ นี่ไม่ได้หุ้มหนังนะครับพวงมาลัยจอวิทยุนะครับสองดีน เชื่อมต่อบลูทูธได้ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ได้ ไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนนะครับ คอนโซลหน้านะครับ ไม่ต่างกันจากทุกรุ่นเท่าไหร่ นี่ แอร์เป็นแบบ manual อยู่ หัวเกียร์นะครับ จะเป็นสีดำแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่น S ก็จะพรีเมียมขึ้นมาเนาะ ที่วางแก้วน้ำมีให้ ที่พักแขนมีให้นะครับ นี่ ซื้อรถ Mazda บี ที ห้าสิบ แคปรุ่น C ก็จะได้กุญแจรีโมทแบบนี้นะครับสองดอก นี่ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ แบบถ่านแบบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อย เป็นเครื่องยนต์ตัวไหนนะครับ นี่มาดูตรงนี้นะครับคือจบเลยนะครับ แผ่นเพจนะครับ บริษัทผู้ผลิต Isuzu Motor ประเทศไทยจำกัด แบบเครื่องยนต์แบบ อาร์ แซด สี่ อี ที ซี Double Overhead Camshaft แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว วี จี เอส Turbo และ Intercooler ตรงนี้นะครับคือ วี จี เอส Turbo Intercooler จะอยู่หน้าหม้อน้ำตรงนี้นะครับ น่ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ ม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบลากยาวแบบ flat torque ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที ตรงนี้จะเป็นกรองอากาศ ปั๊ม เอ บี เอส น้ำมันเบรก นี่ฉนวนกันความร้อน มีให้ที่เติมหม้อน้ำนะครับ มีมิลกับแม็ก ระดับน้ำมัน power ตรงนี้ ไม่มากจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ อยู่กึ่งกลางระหว่างมิลกับแม็กนั่นเอง นี่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนั้นคือไม้ปัดน้ำฝนนะครับ เติมน้ำตรงนั้น อ่า แบตเตอรี่ นี่ ตอนนี้นะครับ รถ Mazda บี ที ห้าสิบ ไม่ว่าจะเป็นแคปรุ่น C รุ่น S นะครับ ก็เหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็รีบตัดสินใจเลยนะครับ ติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้เลยนะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ
And I don't really know what comes next.